สวัสดีค่ะ มาดูแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ Akkusativ Dativ กันต่อนะคะ โอเค ข้อสองนะคะประโยคนี้ค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่ง เราทำให้ประโยคมันสั้นๆก่อนก็แล้วกัน โดยการหาข้อมูลสำคัญนะคะ ก็ลองดูว่าในประโยคนี้ใครทำอะไรนะคะ อืม ถ้ามาดูตรงนี้ก็จะเห็นละนะ กริยาเนาะ mache mache เห็นกริยาลงท้ายด้วย a แบบนี้ก็คนที่ทำ action นี้ก็ ich เนี่ยแหละค่ะ ich mache mache ich อืมอันนี้เดี๋ยวทำให้ประโยคมันเข้าใจง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ ich mache was mache ich นะคะ was mache ich ข้อมูลตรงนี้ล่ะค่ะที่พูดถึงว่า was mache ich ich mache etwas เนี่ยฉันทำอะไรสักอย่าง ไอตัวทำอะไรสักอย่างตรงนี้เนี่ยนะคะ จะต้องใช้เป็นรูป Akkusativ นะคะจะต้องใช้ให้อยู่ในรูป Akkusativ เพราะอะไร เพราะกริยาตัวนี้ค่ะทำอะไรสักอย่างขึ้นมา etwas machen จะต้องใช้รูป Akkusativ เสมออืมและในประโยคนี้นะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือข้อมูลนี้เนาะ Spaziergang Spaziergang อ่ะให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงคำว่า gang ตัวนี้ค่ะ ตรงจุดลงท้ายเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมาจาก verb ก็คือ gehen แต่คำนามคือตอนนี้เนี่ย Spaziergang เป็นคำนามเนาะจริงๆคำว่า Gang ก็เป็นคำนามแหละ มันเป็นคำผสมคำนามผสมนะคะคำนามที่สร้างมาจากกริยาคำนามที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่ง <laughs> สักนิดหนึ่งคือเดี๋ยวมันจะมีกริยาที่เปลี่ยนเป็นคำนามโดยที่ไม่โดยที่ใช้ตัวเดิมเลยอ่ะอันนั้นก็จะเป็นอีกเพศหนึ่งใช่ไหมคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างที่จะเจอเร็วๆนี้อ่ะส่วนกริยา gehen เนี่ยนะคะพอเป็นคำนามมันเป็น Gang อันนี้นะคะคำนี้จะเป็นเพศชายเสมอนะ masculine word นะแล้วก็โน้ตไปเลย der Gang der Gang คำอะไรก็ช่างที่ลงท้ายด้วย Gang ก็เป็นเพศชายทั้งหมดนะคะเอาคำศัพท์หน่อยไหมอ๋อเช่นคำว่า Spaziergang นี่คือการเดินเล่นใช่ไหมคะ เพราะมันมาจาก gehen เนาะ Spazier Spaziergang spazieren gehen เดินเล่น เป็นคำนามก็คือการเดินเล่น มีอะไรอีก Rundgang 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 ถ้าแปลแบบ basic เลยคือเหมือนเดินเดินไปรอบๆ ก็คือเป็นการเดินชมบริเวณ เดินดูทั่วบริเวณเนี่ยนะคะ หรืออคำที่น่าจะเจอในระดับ อาร์ ไอ อาร์ สอง อาจจะเจอคำว่า Stadtrundgang อ่ะนี้ระบุเจาะจงไปนิดนึงว่าเราไปเดินเดินดูอะไรนะคะนี่ Stadtrundgang อ่ะ อันนี้ถ้าเติม Stadt เข้ามาข้างหน้านี่จะกลายเป็น ตรงนี้ก็ต้องเขียนตัวเล็กเนาะ Stadtrundgang อุ้ย ลบตรงไหน อันนี้ได้ไหมไม่ได้ Stadtrundgang อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวเล็กเลยนะคะ อืม Stadtrundgang อันนี้คือเดินเดินชมรอบๆเมืองนั่นเองในความหมายนี้เนาะ มีอะไรไหม Gang Ausgang อะทางออก Eingang ทางเข้า แต่อันนี้เราเอาเฉพาะที่เป็นกริยาก่อนก็แล้วกันนะคะ Spaziergang นะ Stadtrundgang อันนี้เป็นเพศชายนะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าพูดถึงการเดินเล่นเนี่ยมันก็จะมีสำนวนเนาะ ในเมื่อ Spaziergang เนี่ยเป็นเพศชายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวคำที่เราจะเติมเข้าไปตรงเนี้ยก็จะต้องใช้เป็นรูปที่เป็น Akkusativ นะก็คือ einen Spaziergang นะนี่เราไปเดินเล่น สำนวนนี้มันแปลว่าไปเดินเล่นเลยนะคะ einen Spaziergang machen นะส่วนถ้าไปเดินชมเมืองเนาะก็ pattern เดียวกันเพราะคำนามตัวเดียวกันลงท้าย gang เนี่ยนะคะ ก็ใช้เป็น ich mache einen Stadtrundgang นะนี่คือวิธีการใช้รูปแบบของคำนะคะนั้นตัวเนี้ยตรงจุดเนี้ยที่เราต้องใช้เป็น Akkusativ ก็เพราะกริยา machen อันนี้ก็โน้ตไว้เลยนั้นใจความหลักเราได้แล้วนะคะว่าไปทำอะไร สรุปก็คือไปทำอะไรเอ่ยไปเดินไปเดินเล่นนะอ่ะฉันเติมประโยคไปก่อนเนาะ mache ich ein ตัวนี้ก็ einen เพราะมันต้องเป็นรูป Akkusativ einen Spaziergang ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วอ๋อทีนี้เขาเพิ่มตรงกลางเข้ามานิดนึง คือมันเป็นการเดินเล่นที่ไม่ได้แบบยิ่งใหญ่ <laughs> ก็คือไม่ได้เป็นเวลานานมากนั่นเองนะ ก็คือเดินเล่นสักแป๊บหนึ่ง เดินเล่นช่วงสั้นๆอ่ะนั้นเขาก็เอาคำว่า klein เนี่ยมาขยายการเดินเล่นของเรานะคะ นั้นตรงนี้เนี่ย เมื่อกี้เราใช้คำนามว่า einen Spaziergang ใช่ไหมคะ นี่ตัวที่เอามาขยายเนี่ย ก็ใช้รูปแบบเดียวกันไปเลยในเมื่อข้างหน้าเป็น einen ตรงนี้ก็ kleinen นะ มันก็จะสอดคล้องกันพอดีนะคะก็จะกลายเป็น ich mache einen kleinen Spaziergang อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้เดินชมรอบเมือง เราเดินแบบไม่ได้นานแบบสามชั่วโมงอะไรเงี้ย เดินสั้นๆ ชมสักนิดสักหน่อยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เสริมข้อมูลเข้าไปได้ ก็กลายเป็น ich mache einen kleinen Stadtrundgang นะคะนี่คือวิธีการใช้รูปแบบนี้นะคะเพราะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยได้แล้วนะคะ ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วว่าทำอะไรไป ทีนี้มันมีข้อมูลขยายหนึ่ง ก็คือส่วนที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ ส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้อ่า ตรงจุดนี้เราก็ต้องตัดสินใจเพิ่มอีก จะใช้ในรูปแบบ Akkusativ หรือ Dativ ดี ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เขาพูดถึงเรื่องของ wann ก็คือเมื่อกี้ใจความหลักคือไปเดินเล่นใช่ไหมคะ แต่นี่ไปเดินเล่นอะไปเมื่อไหร่ wann denn ไปตอนไหน นี่ตรงนี้จะเป็นชุดข้อมูลที่บอกเวลาแล้วนะคะ ตรงนี้จะใช้รูปแบบไหนดี Akkusativ oder Dativ ข้อนี้รูปแบบที่ต้องใช้จะต้องเป็น Dativ ตรงนี้จะใช้เป็น Dativ นะคะ เพราะเพราะอะไร เพราะตัวบุพบทตัวนี้ค่ะ ตอนนี้จะเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะ <laughs> ว่าในภาษาเยอรมันเนี่ย การที่จะใช้ Akkusativ หรือ Dativ เนี่ย มันมีที่มาที่ไปของมันอยู่ ขอให้สังเกตไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราดูแบบฝึกหัดเพิ่มก็น่าจะเข้าใจได้มากขึ้นนะคะอ่ะตรงนี้เราพูดถึงตัว vor ตัวนี้นะคะ vor ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นการใช้เรื่องของเวลาในการบอกข้อมูลเรื่องของเวลา ตรงจุดนี้ค่ะ จะต้องใช้เป็น Dativ เสมอเลย vor ตัวนี้เป็นการบอกถึงว่าช่วงก่อนนั่นเองนะคะ ในที่เขาพูดถึง essen เนาะ ก็คือช่วงก่อนก่อนกินข้าวอ่ะ ก่อนกินข้าวไปเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งนั่นเองในความหมายของประโยคนี้นะคะ โอเคอ่ะทีนี้พอเป็น vor เนี่ย เรารู้แล้วว่า vor ที่บอกเวลาเนี่ยจะต้องใช้กับรูป Dativ แล้วจะเติมอะไรลงไปดี ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มาดูที่ตัวคำนามของเราก่อน อ่า เมื่อกี้เราพูดถึงคำว่า Gang ใช่ไหมคะ คำนามเพศชาย der Spaziergang der Rundgang der Stadtrundgang อ่ะตัว Gang เนี้ยมันมาจากกริยา แต่มันมีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง อันนี้จะเป็นเพศชายเนาะ แต่สำหรับ essen ตัวนี้คำนามคำนี้นะคะ สังเกตว่าเขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ก็เป็นคำนามแน่นอน คือมันมาจากกริยาที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยแหละ ก็คือกริยาคือ essen อืม Was isst du gern? Ich esse gern. Ich esse gern Pizza อะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นลักษณะการใช้แบบเป็นกริยา ich esse Sie essen นะ du isst ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นการใช้แบบกริยาอ่ะเพราะฉะนั้นคำกริยาที่เอามาทำเป็นคำนาม แล้วไม่มีการเปลี่ยนรูปแบบอะไรใด ๆ เลยอ่าเปลี่ยนอย่างเดียวคือเขียนตัวเล็กให้มันเป็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ กรณีแบบนี้คำนามลักษณะแบบนี้จะเป็นเพศกลางทุกตัวนะคะ จะเป็น uh, neutral Wort เป็นเพศกลางเนาะโอเค เพราะนั้นได้แล้วว่า essen ตัวนี้เป็นเพศกลาง เพราะฉะนั้นรูป dativ สำหรับคำนามเพศกลาง ก็ต้องใช้เป็น Dem นะคะ vor dem Essen vor dem Essen mache ich einen kleinen Spaziergang นั้นอันนี้อีกส่วนหนึ่งของประโยคนี้ก็จะได้เป็นส่วนที่บอกเวลาใช่ไหมคะ ก็คือ vor dem Essen เอาสีอะไรเดียสีดำอ่ะ vor dem Essen อ่านี่เป็นชุดข้อมูลกลุ่มเดียวกันเลยนะคะ บอกเวลาว่าก่อนอาหารนะคะ ไหนๆก็รู้ก่อนอาหารแล้วหลังอาหารล่ะ ใช้อะไรดี หลังอาหารเราจะเปลี่ยนจาก vor เป็น nach เนาะ nach แต่ข้างหลังเหมือนเดิมเลย nach dem Essen เพราะนั้นถ้าเราจะใช้ประโยคปรับเปลี่ยนประโยคเป็นไปเดินเล่นสักนิดหนึ่งช่วงหลังอาหารกินข้าวเสร็จไปเดินเล่นก็จะใช้ว่า nach dem Essen mache ich einen kleinen Spaziergang แต่ถ้าก่อนอาหารก็ vor dem Essen mache ich einen kleinen Spaziergang อืม ist das okay? อันนี้พอจะได้นะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนเนี่ย ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ โอเค